เจริญพรหลวงพี่ชื่อพระรณชัย รณญฺชโย อยู่ที่ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จปราจีนบุรี หลวงพี่อยู่ในโครงการบวชพระทุกเดือน ยี่สิบเอ็ด วันเปลี่ยนชีวิตนะโครงการสามอาทิตย์ชีวิตเปลี่ยน ก็คือว่าที่หลวงพี่เข้าโครงการ ยี่สิบเอ็ด วันแห่งความอุดมสมบูรณ์นั้น สิ่งที่หลวงพี่ได้ ในโครงการนี้หรือโปรแกรมนี้ก็คือ หนึ่งได้ความ ได้ความได้ได้ค้นพบตัวเองว่า เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาวเนี่ย มันเป็นรูปธรรมจริงๆเพราะว่า ก็ได้การเชื่อมโยงหนึ่งความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่หลวงพี่มีกับ ญาติโยมหรือเพื่อนสหธรรมิกเนี่ยมันกลับมาโดยมหัศจรรย์เลยทีเดียว เหมือนกับว่าเราอะต่างคนต่างอยู่อยู่แล้วแต่ว่าไอ้โปรแกรมเนี้มันทำให้เราต้องเชื่อมโยงกัน ให้เราถึงกันให้เรารู้จักกัน แล้วก็พอได้ความสัมพันธ์กลับมาความมั่นใจ มันก็เกิดขึ้น แล้วมันทำให้หลวงพี่เนี่ยได้คุณค่าในการที่จะนำส่งต่อสิ่งดีๆเนี่ยยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยคือการปฏิบัติธรรม ในทุกห้าหรือสิบนาทีในต่อวันเนี่ย ก่อนนอนแล้วก็หลังจากการตื่นนอนจากโปรแกรมนี้ที่ก็จะส่ง บทฝึกของการปฏิบัติธรรมมาซึ่งเราก็มีการฝึกอยู่แล้วในการเป็นพระเนี่ยแต่ว่าเราทำให้เราเข้าเข้าถึงมันหมายถึงเข้าใจมันว่าเออเราทำไปทำไมเราทำแล้วมันส่งผลดีต่อชีวิตเราอย่างไร แล้วที่ได้มาอีกความสุขสงบที่เกิดขึ้นในใจมันทำให้หลวงพี่อ่ะให้อภัยคนได้ มีวันหนึ่งหลวงพี่กับพระเพื่อนเนี่ยเนี่ยซึ่ง อยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ยบางทีมันก็มีว่าคนใกล้เนี่ยบางทีเราก็จะพูดจาเขาด้วย คำพูดที่มันไม่ไม่สุภาพไม่ไม่เพราะเนี่ย แต่เรากลับพูดกับคนอื่นดีจ้ะทำอะไรกับคนอื่นดีจ้ะแต่กับคนที่ใกล้ตัวเราในครอบในในสิ่งคนที่ใกล้ชิดเราเนี่ยเรากลับพูดกับเขาไม่ดี นะแต่โปรแกรมเนี้มันทำให้หลวงพี่เนี่ยได้ค้นพบตัวเองว่าอ๋อเราเองก็เป็นใครคนหนึ่งที่สามารถ ให้ความรักกับคนทั่วไปได้เชื่อมโยง แม้มีวันหนึ่งหลวงพี่เนี่ยเชื่อมโยงไปที่ภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ หลวงพ่อสดจันทสโรเนี่ย หลวงพี่เชื่อมโยงไปถึงว่า ภาพของท่านมันมีชีวิต เพิ่มเชื่อมโยงไปที่ภาพของท่านตาของท่านที่มองเราด้วยความเมตตา ด้วยการให้ รู้สึกมีพลังอย่างลึกๆในการทำกิจกรรมนี้ก็เพียงง่ายๆก็คือทำการบ้านทุกวันแล้วก็ส่งต่อความสุขนี้ให้กับคนอื่น นี่คือสิ่งที่หลวงพี่ค้นพบจากการเข้าคอร์ส โปรแกรมนี้ ยี่สิบเอ็ด วันเจริญพร